สบายดีสนก
สบายดี
เฮ็ดหยังเด้นี่
เอาฝา
เอาปลาได้อยู่บ่
ได้อยู่นี่
โอ้ อ้าวปลาออก
ยืมมือ ยืมมือยืมมือ
โอ้ยน้องสาวผู้ไทยเก็บปลาทุกคน เจ้าคือบ่ลองรอด
อยู่กระบอกอันนั้น นี่นี่นี่จะลงเลย
วันนี้พากัน มาจับปลาเนาะทุกคนอยู่หนองนาสาวหล้าน้อยเห็นบ่สาวผู้ไทย
พ่อจะลงเองเลย
มาเร็วมาตักเร็ววะ กระต้องกระแตงบ่มีบ่ กระต้องบ่มีบ่
สาวผู้ไทยกำลังสิลงเก็บปลาทุกคน สาวนกสาวผู้ไทยลงเก็บปลาแล้วทุกคน
เด้อพอเลย เฮ้ยจะนั่งไป
สบายดีทักทาย FC ทุกคนเด้อ เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปลาโตบักใหญ่
ปลา
ปลาทุกคนปลาโตใหญ่ทุกคน ปลายังนะพระเจ้า โอ้อ๋อโต
เอามาให้แน่
พูนพูนโตบักใหญ่ทุกคน
หาแง่งไป
โอ้
มันไม่เชื่อเจ้าไปหาอยู่เพียงนะทุ่งแง่งไป
มื่อนี้ก็เก็บปลาเนาะอยู่หนองนาของสาวหล้าน้อย สนุกสนุกมานะแม่สนุก อ๋อ เต็มหน้าค่อย เออขี้ตม เก็บใส่เก็บใส่
เอากระปูแน่นี่
ใจกระปูนะ อ้าวอ้าวปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ไปกินนะนี่
เป็นยังไงนี่ ตาย ปลาคอใหญ่ทุกคน ปลา โตบักใหญ่
เบอร์แล้วมาดิ
ซ้ำแคนอัดดาด โอ้โหต้องเอากระถางใหญ่มาใส่ด้วยเนาะพ่อเสี่ยว
บ่เอาทงแยงมาค้างไว้
บ่
เรื่องหมดเลย โอ้ยน้ำมันมาก่อน
เออเงินน้ำมันรถ
เนื้อนกเนื้อ มันห้องหอยตีนมันเลยนี่
เอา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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ทำไมที่บอก
ปึ๊บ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 
โอ้กูจะโอ้กูจะดีด เออ
ได้จักโตสนก
หันได้จะมาขี้ห้อยกับกระปู
โอ้ยได้มากี่หอยกับกระปูหมูได้ปลาโตบักใหญ่ปุ่น
ตัดเว้ยไปหาดักไฟนะ
โอ้
เมื่อดังที่เหิน
มากินอยู่เฮือนได้บ่เสี่ยว
โอ้
เรือปลาเบิด
บ่
ไปก็ได้
ชื่อกับไผ่กับหนึ่งชาบลาดห้าผู้ใด
บ่ กะเพรายังแพงแท้3 ล้าน 5
โอ้ เรามีท่านก็มา ห้า ชื่อกับไผ่มาชาบลาดห้าผู้ใดชื่อกับไผ่มา
ไปก็เด้อไปหาล่างตีนก็เด้อ
ไปใส่บัดนี้
ไปล่างก่อนมวนน้ำเข้า
บ่ขึ้นไวแท้ยังทันได้เบิดกะ คือบ่ลงอีก
อู้ทางถนนก็จะถ่ายคลิปแล้ว
บ่
ไปก่อนตอนนี้
ไปด่างอยู่ไสบัดนี้พูนพูนอยู่บ่อนพูน
ใช่
มีน้ำ สาวนกสาวผู้ไทยเพิ่นกำลังสิไปด่างขี้ตมของเราทุกคน อ๋อไปแล้ว ไล่ปลาคออีกแล้วทุกคน
แม่
มีแต่โตใหญ่ๆ
ได้ตรงแง่เลยเห็นบ่
สนุกเพิ่นอยากได้กับ
ฮะ
นั่นแหละ มีเท่านี้แล้วบ่เสียวเอ้ย
ไหนนะ
อ้า ตะ เต็มน่ะ
เขาอันนี้ก็บอก
ขี้ตม
ทุกอย่างก่อนเลย
ถ่ายลงแน่เฮ้ยโผมาแต่เหตุนี่โผมาหาปลาเฮากินเนี่ย
จะอ่อนสอนต่อยแก้วดิโอ้สองเล่ม
ลงเลย
มาแล้วสนุก
มาแล้วถ่ายคลิปกันเด้อ
<laughs> เอาเจ้าก็อยากสิถ่ายบ่นี่
ที่ถ่ายเลยเนาะเรือจับกล้องเลย
อ้าว สาวโสดเฮาก็มานำเด้อน้องม่อมสบายดีน้องล่ะ
สบายดีน้องม่อม
เอออันนี้น้องฟ้าใสเนาะสบายด
สบายี ดีน้องฟ้าใส
โดยวันนี้เอาสาวโสดมากินปลานำทุกคนเลย
โดย
อ๋อถูกก็
เอาทางสาวนกเนาะและก็น้องม่อม
โดยแล้วก็น้องสายพร้อมน้องกระจกไปเห็นหมา
มา เอียงนะปลาโอ๊ยปลาเอาในแม่ผู้
นะ เมื่อเราบอกทางนี่นะ
ป้าบาชิลัดได้จากโต๊ะป่าจ้ะน่ะ
หาทางมาอีก
พูนพูดจักอยู่สิใดหูอยู่ป่าบ่ทุกคนเลย
พาไปเอาเนี่ยพา ไปเอาเนี่ย
แต่นั่นไม่ลดนะ ทางน้อยกระทัง
อ้าวปลา ขนาดดิ้นแลดๆอยู่
อันนี้มันว่าต่อย
เอาท่านแดงอ่างเอียงบ่โอ้บ่อยากเห็นคนสิให้เด้เนาะ
ปากบอกกันบอก
ปลาของสนุกงมได้
อืม <laughs> แม่นบ่
อ้าวมันจะบันทึก
<laughs> บ่สนุกเจ้าบ่จับได้อันนี้นะ
สวัสดีน้องมอง
สบายดี
โดยจะไปพลเมือง
มาเก็บปลา
มาเก็บปลาเอาคือเห็นนางอยู่ถึงพี่
โอ้เวียกลง มาเบิ่ง
ชาวโสดก็มา เก็บป่ามาซะ สบายดีน้องพาไซ
ฮึบฮึบฮึบ ทะเลทะเลน่ะ บ่เชียว
โอ้ มีเรื่องไปแม่มือแม่ มือแม่ มาเปลืองตอนนี่นี่
เคยเมื่อว่าสิจมหาข่อยเด้หะ อันนี้แม่บ่เชียวจ้อยลงเลย ขนาดดิ้นแลดๆอยู่
ไหน
นั่นๆๆๆหมุนลงค่ะ อยู่เทิงพี่ใด นี่เทิงบ่อนนี่ ขนาดน่ะ
อ้าวเถอะกู นี่มองนี่นี่
เจ้ากับ ปลาตัวนี้แห้งกระถางแห้งเก็บ
ขนาดน่ะโอ้โอ้ดิ้นบุบบุบบุบอยู่
อ้า
ฮึบฮึบ ปลายังปลาคอ
โอ้ยทำตัวมีบ่
ฮัลโหลอาโก
สาวผู้ไทยเพิ่นว่าปลาดุกทุกคนเลย
อ่า
จับเลยแม่
คิดว่าปลาลูก
มาชีวิงอ่ะ
อ้าว จับ
อ้า แล้วสิได้กินอยู่บ่ปลามื้อนี้นะ
แล้ว
บ่
ปลายัง
สาวผู้ไทยไม่กล้าจับปลาทุกคน
เดี๋ยวที่ได้ไปนั่น
เอาจับสนุก
ยืมนะเด้อมือนะ
โอ้ให้น้องฟ้าใสเฮาจับเบิ่งแหน่ ไผสิเอาไปเป็นแฟนคิดดีๆเด้อทุกคนเด้อกระปูก็บ่จับเนาะปลาก็บ่จับทุกคนเลย
จับอยู่อย่ามันกัด
แม่นบ่
แม่น
ที่นี่คือบ่จับซะ
อ้าว
โอ้โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่
บ้า
อุ๊บอุ๊บ
เห็ดนี่นี่อู้
นี่นี่
อ้าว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 
โอ้ย
ปลา
<laughs> ปิ้นหน้ามาดูซ้ำบ่ซ้ำบ่
ทำมา ทำเสร็จยัง
โอ้
ว้า
ต้น
ซ้ำจนยังไม่หูอ่ะ
เต็มหน้า นี่ได้เอาใส่แม่ เอาใส่ถุงแม่สนุก
อ้านี่ตาย ได้ป่า อันนี้ก็
ว้าวบ่มีให้จังไฟบ่ดัก
บาวศิลัดเนาะ ลงป่า
ได้เลยนะ มือมันไหม
จะได้แดดน้ำหลังค่ะเนาะ
เออ
เอาจูบน้ำขึ้นอีกแล้วทุกคนเพราะวันยังมีน้ำอยู่เนาะ
ไป พาไปไว้
น้องน้อยๆนี่ก็ป่าลายเนาะ
เรียกทางเลย
อันนั้นแม่อันนั้นแม่นั่นใช่กระทางหันเด้อ บ่าวศิรัตบ่าวผู้ไทย โซสีมือจับปลาคอทุกคนเลย
จับแล้วเราก็แพนเพราะ
อ่า มันหม่นตมไหนน่ะ อันน่ะดิ้นแดดๆอยู่ น้ำขึ้นอยู่บ่น่ะพอเชียวบ่ได้ขึ้นแด่หั่นน่ะ ท่อมันแฟบน่ะ
เราหมอมแลนไปเอารถทีบเลยเนาะ
สาวนกสาวผู้จบผู้งาม
ยังไม่ทันได้ถ่าแต่มื้อเช้า
บ่
มื้อเช้านี่ก็ตื่นแต่เช้า
ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาบ่นี่
บ่
เออ
มาเลยแบบมาแบบนี้แหละ
แต่ก็งามอยู่เนาะ
แต่ว่าเร่งรีบ กะ <laughs> น้อยหนึ่งน้ำไม่อาบ <laughs> เพราะว่าคาเว่เด้
น้ำไม่อาบอีก เวียกหยังคือหลายแท้
อู้เว่แบบแลนนั่นแลนนี่อะนะ
เออคือมื้อนี้แล้วเบิดแล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
อืม
ก็ยังมีปันเลยเนาะ
บ่
ยังจะบอกพอนี่อยู่
บ่ เออคือบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปไล่มือแล้ว
โอ้
คาเว่
เออ เออแสดงว่าบ่มีคลิปให้ FC เบิ่งเลย
แม่นเพิ่นก็จะเห็นอยู่บ่จักเนาะ <laughs> ก็จะได้มาถ่ายแบบธรรมชาตินี่แหละแบบมื้อนี้ก็
บ่ โดย
ทางหน้านี่จูป่า
อื
บอกหน้าว่าสิลัดเพิ่น
ม โดย
แดนไปต่อชาละน้อยได้จะติงเด้อ
แม่จะบอกโอ้โอ้โอ้
เออเอาไปแล้ว <laughs> แฟนก็จะต่อชาละน้อยเนาะ
โอ้ย เป็นจั่งใดน้อน้ำบ่ขึ้นทุกคน
ถ้ากินปลากะเนาะแต่โดนเลยจะไม่ได้กินอยู่
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยังแต่ละมื้อยังไม่ได้กินได้
ยังอยู่
แต่ละมื้อแทบ
โอ้เจ้าลดหุ่นบ่
ก็ไม่ลดพูดแล้วเนาะแต่ละมื้อแทบจะไม่ได้กินเลยนะ
อืม
แล้วเฮาก็แล่นเนาะ
เวียกหลายเนาะ
เวลาอะไรจนเมื่อย
อืม
หน้าตาก็จนไม่ได้ทาสีสวมหมด หน้าตาก็จนไม่ได้ทา
เอาให้ FC มาพิจารณาเบิ่ง ว่าระหว่างบ่ทาแบบนี้อันใดงามกว่าเนาะเวลาแต่งกับบ่แต่ง
ไม่ได้ทาเนาะก็มันก็เยอะโซมแม่นิดนึง
เออๆๆบ่
กับหนาวแน่นะแบบ แม่นแล้วลมพัดเอาขี้หล่นแน่นะ
อืม
เอ็นแล้วนี่มากินปลากันยังไม่ได้กินยังมีแต่เยอะเหมือได้จังหน่อยนี่
เอ้า ได้กินปลาก่อนแหละ จับได้จักโตจ้ะนะ
เยอะอยู่ พอได้แต่กระปูแล้วเบิ่งกระปูเขาเฮเด้อ
ได้แต่กระปู
เอากระปูมาป่นเด้
เอ
แบบ
อ
เฮาจี้ไปอันถ่ายคลิป
อืมอืมอืม
เฮาจี้กินแล้วก็แบบจี้เอาเนาะ
ป้าเป็น YouTube นี่กินป่นกระปู
กินป่นกระปูคืออันนี้เฮาก็เก็บห้อยมือแบบต้มแล้วก็ยัดใส่บ่อรถ
เออ
ไปฮอดเลยเฮาก็จิ้มกินหั้นนะ
บ่ โอ้คือไปถ่ายคลิปบ้านอื่นบ้านไกลหิวข้าวอยู่ไสก็กินอยู่หั่น
แม่นกินข้าวที่ทางอะนะว่าง่ายๆก็
เออเออเออ
แบบ คันเฮาสิไปซื้อหมูก็แพงเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้เฮามานี่ก็มากินปลานาหมูแต่ว่าปลาน่ะกินนำกันกับหมูแต่กระปูนี่เฮาก็เก็บเอามาจี้จ้ำออง
อืมเออเออเออ
ป่นแห้ง
บ่
เสื้อผักโบหอมเฮาก็พอกินแล้ว
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บ มีมะเขือน้อยพร้อม
บ่ อาหารธรรมชาติบ้านเฮา
แซ่บ
ป่นกระปูแกงหอย
แกงฮ้อยออมใส่ขี้เหล็ก
เออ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  มื้ออื่นนี้ได้ไปอยู่บ่ถ่ายคลิปมื้ออื่นนี่
น่าจะบางทีก็ได้พักผ่อนบ่จักเมื่อยหลายมื้อเลยเก้ามื้อเลย
เมื่อยบ่ เก้ามื้อ
แม่นลงทั้ง
ที่ว่าแล่นเวียกนี่นะ
แม่นเก้ามื้อ้
โอ
พักผ่อนก่อนเนาะเฮาย้านสลบหั้นนะ
อืมอืมอืม ก็เข้าใจเนาะ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเบิ่งคลิปต่อๆไป เป็น
บัดนี้
กำลังใจให้
ก็จะได้ไปแล้ว
ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์ต่อบัดนี้
แม่นคันเฮามีเอ็ดเฮาบ่เคยเลยเด้
โดย
คือเดี๋ยวนี้แล้วนี่นะ อ่ะนี่ๆๆบ่สิลัด
ก็โอเคเนาะมื้อนี้ เฮาก็สิไปอันจับลงจับปลาต่อบัดนี้นะ
โดยก็จะไว้ต่ออัน
ก็
EP 2เนาะบัดนี้ก็
โดย สบายดีเด้อ
สบายดี